อันนี้นะครับคือกระเป๋าที่ สูญหายไปตอนที่เดินทางมาอิหร่านนะครับ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็มารับก็ปรากฏว่าถูกรื้อและถูกแกะนะครับ อย่างชัดเจน ไม่มีใครซีลกระเป๋าแบบนี้เดินทางหรอกนะครับ
ของของที่อยู่ในแพ็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหมดจะถูกกรีดหมดเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ครีมของผู้หญิงของเด็กๆนี่ก็ถูกกรีดหมดเลยนะฮะก็คือรื้อเข้าไปดูของข้างในหมดเลยนะครับ ถุงเสื้อผ้าหรือถุงขนมเด็กๆจาย่ามาม่าถูกกรีดหมดเลยนะครับ
ก่อนนะร้านนี้ ถูกฝังไหมต้องกลมนะ ไม่น่ามีนะ นี่ไม่เกี่ยวนะ ของเลยนะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวเช็คก่อน ทำไมมันยุยี่อย่างงี้วะ ทุกอย่างดูยับหมดเลยนะ อ่าอันนี้ไม่ได้แกะ เนี่ยคือโรตีของยังวะ อืม
ไหนบอกว่าจะดูหลายตา
ทำไมสภาพมันยับหมดเลยมั้ย
ไม่มีอะไรหายใช่ป่ะ
ไม่น่ามีอะไรหายนะ
โอเค
นี่ของเราก็อิม
เก็บไว้